ในยุคข้อมูลข่าวสารสารสนเทศที่รวดเร็วด้วยการเชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกันทั้งโลก ทำให้โลกของการเรียนรู้เปลี่ยนไป การเรียนไม่ใช่แค่เรียนรู้ในห้องเรียนกับครูหรือตำราเรียนเท่านั้น แต่ยังสามารถเปิดโลกการเรียนรู้จากนอกห้องเรียนได้อย่างสะดวกและง่ายดายเพียงปลายนิ้วคลิก โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ โดยฝ่ายบริหารทุกคน ตระหนักถึงการเรียนรู้ด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ จึงได้สนับสนุนให้ครูทุกคนใช้ด้วยการสร้างระบบเครือข่ายสารสนเทศภายในโรงเรียน และเชื่อมต่อกับระบบภายนอกด้วยระบบอินเทอร์เน็ต ด้วยการลงทุนจัดดำเนินการให้มีอุปกรณ์จำเป็นของระบบทั้งหมดครอบคลุมทุกหน่วยงาน ทั้งนี้เพื่อให้มีความสะดวกและคล่องตัวในการใช้งาน นอกจากลงทุนด้านวัสดุอุปกรณ์ ด้านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์แล้ว โรงเรียนยังได้ให้การพัฒนาความรู้แก่บุคลากรในเรื่องที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาโดยตลอดตั้งแต่ปี 2530 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน และในขณะนี้ระบบ e-learning ได้รับการพัฒนาโปรแกรมจัดการระบบเพื่อให้สามารถใช้งานได้ง่ายจากหลายองค์กร อีกทั้งยังเป็นโปรแกรมที่ให้ใช้ได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ มีให้เลือกใช้หลากหลาย ถือเป็นทางเลือกของสถานศึกษาจะสามารถนำมาพัฒนาต่อได้เป็นอย่างดี โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ โดยงานเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ได้นำโปรแกรม LMS ที่ชื่อว่า Moodle มาใช้ โดยประยุกต์ให้ครูทุกกลุ่มสาระได้เรียนรู้และนำไปใช้เพื่อการเรียนการสอน วิธีการจูงใจเพื่อกระตุ้นให้ครูนำไปใช้ ประการแรก นำเสนอฝ่ายบริหารเพื่อให้การสนับสนุน ประการที่ 2 สร้างตัวอย่างของห้องเรียนออนไลน์เพื่อให้ครูได้เรียนรู้ ประการที่ 3 จัดอบรมเรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์และการใช้โปรแกรม Moodle ให้แก่ครูและบุคลากรในโรงเรียน ประการที่ 4 ทดลองใช้กับนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย จากการนำโปรแกรมจัดการเรียนรู้ Moodle มาใช้สามารถอำนวยความสะดวกแก่ครูและนักเรียนในการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนคอมพิวเตอร์และที่บ้าน การนำระบบ e-learning มาใช้ในโรงเรียนของเรา ประสบปัญหาอุปสรรคบ้างในเรื่องความไม่พร้อมของนักเรียนจำนวนมากที่ไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมอินเทอร์เน็ตใช้ที่บ้าน โรงเรียนแก้ปัญหาโดยสร้างห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์จำนวน 2 ห้อง มีเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 110 เครื่องไว้บริการแก่นักเรียนที่ต้องการใช้เพื่อการเรียนรู้ จากการเฝ้าสังเกตของครู พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจในการเข้าใช้โปรแกรมจัดการเรียนรู้ Moodle มากพอสมควร
หากผมใช้โปรแกรม Moodle หรือ e-learning ตัวนี้นะครับ ผมมีความคิดเห็นว่ามันสามารถเรียนได้ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนนะครับ โดยมีความสะดวกสบายมากกว่าเรียนตามปกติที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็
งานเนี่ยคือเราสามารถส่งได้โดยที่ไม่ต้องรอการพบอาจารย์ เพราะว่าบางทีอาจารย์ก็ติดธุระเราก็สามารถส่งได้เลย ไม่เสียเวลานะ
รู้จักการทำงานที่แบบว่า มีการทำงานเป็นระบบมากขึ้น มีการวางแผนงาน แล้วก็สามารถทำงานได้ สามารถทำงานได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องอยู่ที่โรงเรียนตลอด หรือว่าไม่ต้องพบเจอกับอาจารย์ตลอดเวลาค่ะ
คือจะมีการกำหนดตารางเวลาในการส่งงานอย่างเป็นระเบียบ แล้วก็ทำให้เป็น ฝึกความเป็นคนตรงต่อเวลาก็คืองานต้องส่งเวลานี้เราก็ต้องส่งให้ตรงกำหนดเวลาค่ะ
เนี่ยมีข้อดีคือก็เราสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองนะครับถ้าทำงานเราไม่ไปลอก
เรียนในห้องไม่เข้าใจนะคะพอกลับบ้านไปเราก็สามารถเปิดเนื้อหาทบทวนดูได้ แล้วก็โปรแกรม Moodle เนี่ยจะฝึกให้เราเป็นคนมีความตรงต่อเวลา เพราะว่าในการทำงานส่งอาจารย์เนี่ยมันก็จะมีตารางเวลากำหนดเวลาที่ต้องส่งงานไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราส่งช้าเราก็จะส่งงานอาจารย์ไม่ได้ ไม่ได้คะแนน อีกอย่างที่เป็นข้อดีก็
สรุปได้ว่า การพัฒนาวิชาการในระบบ e-learning หรือ Classroom ออนไลน์ที่โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ดำเนินการอยู่นี้ เพื่อนำไปสู่การใช้อย่างกว้างขวางนั้น ขึ้นอยู่กับครูผู้สอนจะมองเห็นความสำคัญของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนี้ไปประยุกต์ใช้ได้มากเท่าไหร่ เมื่อครูนำไปใช้มากย่อมส่งผลให้นักเรียนต้องใช้มากตามไปด้วย และที่สำคัญ เมื่อทุกอย่างลงตัว คำว่า anytime anywhere ของการเรียนรู้คงไม่ไกลเกินฝัน